สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญปั๊ม มีเหรียญตัวอย่างเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นเหรียญรูปไข่เล็กรุ่นแรกนะครับ รูปไข่เล็กรุ่นแรก ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง ล้อมด้วยเม็ดไข่ปลา ด้านหลังเป็นภาษาไทยเขียนวัดไร่ขิง เหรียญนี้ที่พบเจอมีเนื้ออัปปาก้าด้วยนะ แล้วก็องค์ตัวอย่างเป็นเนื้อเงินนะครับ วิธีสังเกตพระแท้เท่าที่พบเจอและก็เทียบเคียงกับพระเก๊เนี่ย จะต่างที่ความคม ความคมบริเวณฐาน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ฐานองค์พระเนี่ย มันจะมีรายละเอียดของฐานที่เป็นเหมือนเม็ด เม็ดไข่ปลา ตรงกลางเป็นผ้าทิพย์แล้วก็มีขีด ตัวจริงเขาจะคม คมมาก คมนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของเส้นขนแมวเยอะ เยอะมากเลย เห็นไหมครับ ในร่องเนี่ยจะเยอะมากเลย เยอะมาก ใบหน้าพระ เห็นใบหน้าพระไหมครับ ตาจมูกปากจะเป็นก้อนๆเลย เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับ เป็นเม็ดเป็นก้อนเลย องค์ตัวอย่างนี้เป็นเนื้อเงินนะ ผิวก็จะมีความค้ำของเงินปรากฏ เม็ดไข่ปลาคมติดทุกเม็ดนะฮะ กลมๆตลอดทุกเม็ด เหรียญนี้เนื้อเงินแล้วก็เนื้ออัปปาก้าที่เจอเทียบเคียงดูนะครับ เป็นเหรียญที่มีใบตัดกินครึ่งใบ อีกครึ่งใบฉีกขาด ฉีกขาดนะ แต่จะต่างกับเหรียญเก๊ตรงที่ตัวตัด การตัดเหรียญเนี่ย ถ้าเราเอาบล็อกหลังหันเข้าหาตัวเนี่ย เหรียญทางด้านซ้ายมือเราตัดจะสอบเห็นไหมครับ ด้านขวาตัดจะมีปีกกว้าง สังเกตจากรูเจาะ รูเจาะ เนื้อที่ด้านขวาจะเหลือเยอะกว่าด้านซ้าย ที่สำคัญปิ้น ปิ้นขอบเนี่ย ปิ้นขอบจะอยู่ไม่มีลบนะครับเนี่ย เนื้อปิ้นเนี่ย ทั้งเงินทั้งอัปปาก้าที่เจอมาก็จะยกเลย ขอบนี่จะยกเลยนะครับ ไม่มีตะไบเก็บ แต่ตัวเก๊เขาจะมีตะไบเก็บ ขอบ ขอบไม่ยกเท่าตัวจริง ร่องเจาะรูตรงนี้ต้องเป็นร่องลึกนะ เป็นร่องลึกเลยนะครับ เป็นร่องลึกเลย ถ้านี่เหรียญเนื้อเงินมันจะมีลายขวาง เส้นลายขวางเป็นขนแมว เยอะ เยอะมากเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ พื้นที่จากตัดบล็อกหลังเนี่ย ซ้ายมือข้างรูเจาะ ด้านซ้ายจะสอบนะ สอบเล็กกว่าด้านขวา เห็นไหมครับ นี่คือพระแท้นะ ในเนื้ออัปปาก้าที่เทียบดูก็จะเหมือนกันกับเนื้อเงิน ตัวเก๊จะไม่ใช่ ตัวเก๊จะต่าง มันสองข้างจะเท่ากันนะครับ นี่คือเหรียญรูปไข่เล็ก รุ่นแรก หลวงพ่อวัดไร่ขิง หายากนะครับ เหรียญนี้หายากนะ โอเคครับ